ครับ วันนี้เราก็จะมา แนะนำวิธีการปลดล็อก นะครับผม ปลดล็อกโฟลเดอร์ที่ถูกล็อกนะครับ อย่างเช่นนะครับ นี่คือแฟลชไดรฟ์ของผมนะผมเสียบแฟลชไดรฟ์มาปุ๊บนะครับ เดี๋ยวให้ออก แฟลชไดรฟ์ครับพอเสียบมาปุ๊บนะครับ ก็คือ เพื่อนๆก็มาดูที่ แฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับผม เห็นไหมครับ แฟลชไดรฟ์ตัวนี้ชื่อ Imagine H ตัว H นะครับแฟลชไดรฟ์ตัวไดรฟ์ H นะครับ เราเดินคลิกเข้าไปเห็นไหมครับ อันนี้เราปลดล็อก คลาย hidden นะครับ แต่ว่าเราไม่ ตัวแต่ละโฟลเดอร์เนี่ย มันยังไม่คลายนะครับ มาดูตัวนี้ก็คือ เป็นโฟลเดอร์ที่ไม่ได้ซ่อนไฟล์ อันนี้เป็นโฟลเดอร์ที่ ตัว ไวรัสมันซ่อนนะครับ คลิกขวา ดูที่คำว่า hidden นะครับ เราไม่สามารถติ๊กถูกได้เลย วิธีการแก้นะครับ ให้เพื่อนๆเข้าที่ start นะครับ ตัว run นะครับตัวนี้ข้างล่างเนี่ย พิมพ์คำว่า cmd นะครับ แล้วก็ enter เห็นไหมครับ คราวนี้ก็มาดูไดนะครับ ว่าเราอยู่ไดไหนได h นะครับผม ได h ก็พิมพ์ h ลงไป ตัวใหญ่นะฮะ แล้วก็ตามด้วย จุด แล้วก็ enter นะฮะ เห็นไหมครับ คราวนี้ก็พิมพ์นะครับ พิมพ์ตามนี้เลย เดี๋ยวเอาให้ดู ตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้ฮะพิมพ์ลงไป ก็พิมพ์ตามนะครับ A เคาะครั้งหนึ่งแล้วก็ ตัว S แล้วก็เคาะครั้งหนึ่ง ตัว H ตัวลบ แต่แล้วก็เคาะครั้งหนึ่งแบบ R R ก็เคาะอีกครั้งหนึ่ง slash ตัว S ใหญ่ เคาะครั้งหนึ่งก็ slash ตัว D ใหญ่ก็ enter รอสักพักนะครับ ตอนนี้โปรแกรมกำลังแก้ไขให้เราอยู่ เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เราไปดูครับว่าผลเป็นยังไง ก็เปิดเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมฮะไดของเรา H สีกลับคืนมาแล้วครับ คลิกขวาดู เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ วิธีการนี้ต้องขอขอบคุณนะครับจาก YouTube นะครับ พี่ที่ YouTube นะครับ ตอนนี้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม